ห้องประเภท Villa TWIN นะครับที่วารินบีชรีสอร์ทนะครับข้างในก็จะมีตู้เย็นด้วยนะครับแล้วก็จะมีไดร์เป่าผมนะครับแล้วก็มี เตียง2เตียงนะครับซึ่งสามารถพักได้2ท่านนะครับมีน้ำดื่มให้วันละ2ขวด นะครับเพราะฉะนั้นท่านที่มา2ท่านต้องการห้องประเภทนี้ก็สะดวกมากครับ ครับภายในห้องน้ำนะครับของห้องประเภทนี้ก็จะเป็นโถแบบโถชักโครกนะครับมีซิงค์ล้างหน้านะครับถัดขึ้นมาก็จะมีกระจกใบเล็กๆนะครับ แล้วก็แยกโซนเป็นส่วนของโซนอาบน้ำมีฝักบัวนะครับ ขนาดเล็ก นะครับแล้วก็ มี2ฝักบัวนะครับขนาดเล็กแล้วก็ขนาดใหญ่ ราวตากผ้านะครับ
Know you've been a good friend, been there through the thick and thin, and I know it's never gonna end.
นะครับสำหรับพัก2ท่านนี่ถือว่าสะดวกสบายมากเลยนะครับ ห้องค่อนข้างที่จะกว้างนะครับแล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบนะครับ โซนของประเภทห้องวิลล่าเนี่ยจะอยู่โซนด้านหน้าของรีสอร์ทนะครับไม่ไกลจากล็อบบี้แล้วก็ไม่ไกลจากชายหาดนะครับ